สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Julie Italy นะคะ วันนี้จะมาทำหมูสามชั้นทอดกระเทียมขมิ้นนะคะ ที่จะใช้หม้อทอดไร้น้ำมัน และเป็นการทอดธรรมดาให้ดูทั้งสองวิธีเลยค่ะ สูตรนี้อร่อยมากๆนะคะ อยากแนะนำให้ทำกันเลยค่ะ อัตราส่วนต่างๆจะอยู่ใต้คลิปด้วยนะคะ ในคลิปจะใช้เวลาข้างละสิบนาทีนะคะ อีกวิธีเราก็ทอดด้วยน้ำมันธรรมดานะคะ ใครจะใส่น้ำมันมากกว่านี้ก็ได้ค่ะ ความกรอบและสีของตัวหมูนี่แล้วแต่ความชอบนะคะ ส่วนตัวชอบสีแบบนี้ค่ะ เมื่อทอดเสร็จนะคะ จูก็ใช้กระดาษค่ะมาซับน้ำมันเขานิดหน่อยนะคะ ด้านบนคือทอดด้วยน้ำมันธรรมดานะคะ ส่วนด้านล่างก็ทอดด้วยหม้อทอดไร้น้ำมันค่ะ ตัวสีจะไม่เข้มเท่าทอดน้ำมันนะคะ เพราะว่าจูตั้งใจให้กรอบมากขึ้นค่ะ ด้านในของการทอดด้วยหม้อทอดไร้น้ำมันนะคะ เขาจะมีความชุ่มฉ่ำมากเลยนะคะ ส่วนการทอดกับน้ำมันธรรมดานะคะ ด้านนอกเขาก็จะกรอบมากกว่านะคะ แต่ด้านในเขาจะมีความแห้งมากกว่านะคะ โดยคร่าวๆนะคะ ความแตกต่างจะไม่มากสักเท่าไหร่นะคะ แต่ความสะดวกและการทอดด้วยหม้อทอดไร้น้ำมัน เราก็ไม่ต้องเติมน้ำมันลงไปนะคะ แต่หากใครชอบด้านนอกกรอบๆนะคะ แต่ด้านในอาจจะมีความแห้งนิดหน่อย ก็เลือกการทอดแบบธรรมดานะคะ ใครชอบแบบไหนเลือกแบบนั้นได้เลยค่ะ ได้เวลามาชิมหมูของเราก็แล้วนะคะ ตัวหมูจะมีความหอมมากๆเลยนะคะ รวมถึงตัวขมิ้นด้วย ทานคู่กับข้าวเหนียว อื้อหือ อร่อยมากๆเลยค่ะ หากชอบคลิปนี้นะคะ ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และฝากติดตามกันไว้ด้วยค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ